สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้อยู่กับ Isuzu อีกแล้วนะครับ วันนี้สองคันกันเลยครับ ประชันกันเลยฮะสี่ประตูกับแคปครับสำหรับแคปคันนี้เลือกใช้เป็นสีแดงนะครับ ไฟเป็นไอซ์บลูส่วนคันโน้นนะฮะเป็นสีชมพูฮะเราจะเห็นว่าสีชมพูกับฟ้าตัดกันเลยทีเดียวนะฮะโอเคครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมใน Isuzu D-Max All New คันสีดำนะครับ เป็น X Series ทั้งคู่ฮะสี่ประตูกับแคปฮะ เอ็ม วาย สิบแปด กับ เอ็ม วาย สองพันยี่สิบเอ็ด ฮะ งานเข้าฟิลเรียบร้อยฮะ ไม่พลาดไม่พลาดฮะ คันนี้เลือกหุ้มหนังเป็นแดงดำนะครับ เลือกใช้ไฟเป็นไอซ์บลูทั้งคันฮะ ตู้เป็นตู้เปลี่ยนสีไฟ อาร์ จี บี ฮะ power สามตัวฮะ ส่วนคันนี้นะครับ เลือกใช้ไฟเป็นสีชมพูฮะ เป็นแดงดำครับโอเคครับ เดี๋ยวเราไปทีละคันเลยฮะ คันนี้อย่างที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะ power สามตัวฮะ power ใต้เบาะก่อนเลยฮะ ตัวนี้ วี อาร์ Pro ฮะ สี่ Channel ทำหน้าที่ขับแผงประตู หกหกสี่สี่ ฮะ พี เอ็ม เจ็ด แบนนะครับ ปรับปรุงสัญญาณเสียง จากเคปล่าเครื่องเล่นเดิมติดรถ แผงหลัง หกหกสี่สี่ ฮะ หนังสีแดงนี่คมชัดจริงๆฮะ Power สี่ Channel วี อาร์ Pro นะครับ ฝั่งขวามือฮะทำหน้าที่ขับแผงหลังทั้งเซตนะครับ สำรองไฟด้วย คา เอ็กซ์ หนึ่งล้านไมโครฮะ วี อาร์ Pro ตัวใหญ่นะครับ สองพันห้าร้อย วัตต์ฮะ ขับซับ สิบ นิ้วในตู้ฟาดฮะ เป็นซับโครงหล่อ หนึ่งห้าหก แม่เหล็กสองก้อนฮะ ยาวกันไปนะครับ เดี๋ยวไปดู ด้าน ขวามือครับ ตู้ไม่สูงนะครับสำหรับสิบนิ้วนั่งสบายเลยครับตัวนี้ฮะ เนี่ยครับงานคิวติดตั้งนะครับเรามีทุกวันนะฮะ ตู้ไม่สูงนะครับนั่งสบายแบบนี้เลยนะครับ แต่งประตูครึ่งท่อนสวยงามกันเลยทีเดียวฮะ สำหรับพี่น้องท่านใดที่มีความสนใจนะครับ งานจัดชุดโปรโมชั่นดีๆแบบนี้สอบถามเพิ่มเติมนะครับในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะลาไปก่อนครับเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ